บริการ KTB LG Online ร่วมกับกรมบัญชีกลาง KTB LG Online เป็นบริการรับชำระเงินค่าซื้อเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ และบริการออกหนังสือค้ำประกันแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ e-GP ของกรมบัญชีกลางที่เชื่อมต่อกับระบบ KTB Corporate Online ประโยชน์และจุดเด่น 1. สะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปซื้อเอกสารประกวดราคา และขอออกหนังสือค้ำประกันกับทางธนาคาร 2. สามารถซื้อเอกสารประกวดราคาได้นอกเวลาราชการ 3. ลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ และลดการจัดเก็บเอกสาร 4. ตรวจสอบการทำรายการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต KTB Corporate Online ได้ตลอด 24 ชั่วโมง บริการ KTB LG Online แบ่งเป็น 2 ธุรกรรมที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ 1. บริการรับชำระเงินค่าซื้อเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ เป็นบริการรับชำระเงินค่าซื้อเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ โดยลูกค้านำใบเปอินมาทำการชำระเงินที่สาขาของธนาคารกรุงไทยผ่านช่องทางเคาน์เตอร์ 2. บริการออกหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ lg online เป็นบริการยื่นขอ แจ้งคืน แจ้งริบ หนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐของกรมบัญชีกลาง ที่เชื่อมต่อกับระบบ KTB Corporate Online โดยลูกค้าต้องสมัครใช้บริการ lg online ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งมีเงื่อนไขและขั้นตอนการสมัครใช้บริการตามที่ธนาคารกำหนด เงื่อนไขในการสมัครใช้บริการ KTB LG Online ผู้ค้าต้องมีวงเงินสินเชื่อกับธนาคาร ผู้ค้าต้องสมัครขอใช้บริการ KTB Corporate Online ผู้ค้าต้องสมัครใช้ระบบ e-GP ของกรมบัญชีกลาง